สวัสดีค่ะมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ไว้รดน้ำต้นไม้เนาะค่ะพี่น้อง หาแต่ละเทื่อก็คนขอก็ให้เนาะค่ะเนาะเฮ็ดเองง่ายๆเนาะค่ะ ก่อนอื่นเฮาก็กรอกน้ำใส่ขวดก่อนพี่น้องใส่น้ำหยังก็ได้เนาะค่ะเนาะ เหลือไว้น้อยนึงพี่น้องบ่ต้องให้เต็มขวดเด้อค่ะเพื่อเฮาสิใส่ ส่วนผสมลงไปแล้วก็ใส่หัวเชื้ออันนี้หัวเชื้อพี่น้องอันนี้เฮ็ดไว้หลายปีแล้วเด้นี่ เหลืออยู่ขวดเดียวให้เขาไปแน่เนาะค่ะใส่แน่เนาะค่ะเหลืออยู่ขวดเดียวไว้เฮ็ดหัวเชื้อพี่น้องมื้อนี้ก็ เป็นวันดีเนาะค่ะมีเวลามาเฮ็ด ก็สิพาพี่น้องเฮ็ดไปนำกันเนาะค่ะเนาะ สูตรง่ายๆพี่น้อง มีหยังแหน่มีไข่ไก่พี่น้องสูตรมีไข่ไก่ใส่ไข่ไก่3ฟองแล้วก็ ใส่ชูรส3ช้อนเนาะค่ะ สิใส่กะปิก็ได้ถ้าใส่กะปิก็3ช้อนคือกันหรือ บ่ใส่กะปิก็ใส่ น้ำปลาก็ได้พี่น้องใส่ยี่ห้อใดก็ได้เนาะค่ะก็ใส่3ช้อนคือกันพี่น้องเดี๋ยวเฮาไปเฮ็ดสูตรกันเลยเนาะค่ะไปลงมือเฮ็ดเลยเนาะค่ะเนาะ ใส่ชูรสก่อนเนาะค่ะ1 2 3อันนี้ก็น้ำปลาเด้อพี่น้องใส่สูตรใส่ยี่ห้อใดก็ได้เด้อค่ะ3คือกันพี่น้อง ใส่น้ำปลาง่ายดีพี่น้องบ่ต้องมานั่งคนถ้าใส่กะปิต้องมานั่งคนเนาะค่ะเนาะ ก็ใส่ได้คือกันค่ะอันนี้ไข่พี่น้อง ไข่ก็ใส่3หน่วย ผู้ใดสิใส่เปลือกก็บีบเปลือกใส่ลงไปได้เนาะค่ะแต่ว่าอันนี้สิบ่ใส่สิเก็บเปลือกไว้แปะโคนต้นไม้เอาเนาะค่ะ นี่พี่น้องพอได้ส่วนผสมแล้วเนาะ ก็สิมาตีให้เข้ากันเนาะค่ะ ตีให้เข้ากันให้ละลายเลยเด้พี่น้อง ให้ชูรสละลายให้ไข่ละลายเข้ากันดีพุ่นล่ะ ส่วนขวดของเฮาพี่น้องขวดน้ำขวดใหญ่บ่ค่อยมีเนาะค่ะก็เลยได้ขวดน้อยๆเนาะค่ะ กินออกแล้วพี่น้อง เจียวได้เลยเด้นี่ เอาเฮียน้ำบาดนี่ เฮียน้ำคนไปก็เฮียไปเนาะพี่น้อง กะยามันเถาะเฮียน้อยนึงบ่เป็นหยังดอก กินออกเลย ถ้าแม่นลงกระทะนี่แม่นไข่เจียวแท้ๆดีๆนี่แหละพี่น้อง อ่ะเข้ากันดีแล้ว ที่นี่ก็มาใส่ขวดพี่น้อง ใส่ขวด เดี๋ยวเด้อขอปรับหน้ากล้องก่อนแป๊บนึงพี่น้อง ที่นี่ก็มาใส่ขวดเนาะค่ะ ขวดน้อยก็ใส่ช้อนเดียวพอพี่น้อง เนี่ยขวดน้อยๆใส่ช้อนเดียวพอ ก็เฮ็ดง่ายๆเนาะค่ะ บ่ต้องไปใส่ปุ๋ยเคมีดอกพี่น้องเฮ็ดเองนี่ล่ะ เฮ็ดไว้ได้หลายหาลังเทื่อกะ ขวดใดบ่เป็นกะ บ่เป็นหยังพี่น้อง ขวดใหญ่กะใส่2ช้อนเด้อพี่น้องเด้อ ขวดน้อยใส่ช้อนเดียวขวดใหญ่ใส่2ช้อน ปาดคือกะถ้วยกะอัน ขวดไว้เป๊ะมากเลย กะบัดที่นี้เฮากะสิ มาใส่หัวเสือพี่น้อง หัวเสือก็ใส่ลงไปเนาะค่ะเพิ่นว่าใส่หัวเสือเก่าแล้วมันสิเป็นเร็วเพิ่นว่าเด้ นี่เฮาก็ใส่ลงไป กะเอาพี่น้อง ใส่หลายก็เป็นเร็วเพิ่นว่า เอากะเฮียน้ำกะหกน้ำเฮียน้ำ เขาเอิ่นว่ามือบ่เที่ยงเนาะพี่น้อง เพิ่มแหน่จักหน่อย บ่ต้องใส่ให้เต็มขวดปานใดเด้อพี่น้อง เหลือให้มีอันช่องแล้วให้อากาศ ยามเฮาสิเขย่ายามมื้อเช้าเนาะค่ะ ก็ใส่ประมาณนี้เนาะค่ะกะเอาพี่น้อง ใส่หลายก็เป็นเร็วเพิ่นว่า ปิดฝา ปิดฝาแล้วก็ เขย่าพี่น้อง นี่เนาะค่ะเขย่าให้เข้ากัน เขย่าให้เข้ากันดีเนาะค่ะ ก็สิออก ละเลือละเลือจังซี่เนาะค่ะพี่น้อง แล้วเดี๋ยวเฮาปิดฝาเขย่าเนาะค่ะเดี๋ยวขอเวลาปิดฝาก่อนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิพาไปตากบนกำแพง อันนี้ก็สิเป็นการเฮ็ดหัวเชื้อของจุลินทรีย์เนาะค่ะ ไปทาผสมน้ำรดน้ำต้นไม้ ในบ้านเฮาพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆบ่ขั้นตอนบ่ยุ่งยากเนาะค่ะเนาะก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง ส่วนผสมก็มีของใส่ในครัวเรือนเฮาเนาะค่ะ บ่ต้องไปสรรหา ส่วนผสมยุ่งยากเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดเองง่ายๆ ผู้ใดสิเฮ็ดขายก็เฮ็ดได้เลยค่ะสูตรนี้ เฮ็ดส่งตามร้านต้นไม้ก็ได้เนาะค่ะ เขย่าให้เข้ากันพี่น้อง เห็นบ่ แดง แดงก้อยไว้อยู่พี่น้องสิเป็นเร็วอยู่ดอกใส่หัวเชื้อหลายเนาะค่ะ ใส่เชื้อเก่าหลาย สิเป็นเร็วอยู่ดอก ได้ขวดใหญ่อยู่ขวดเดียวพี่น้อง นี่ค่ะ เอาเฮียน้ำก็มีบาดนี่ ก่อนสิไปตากอะ ล้างแหน่จักหน่อยก็ได้พี่น้อง ล้างขวดแหน่จักหน่อยก็ได้เนาะค่ะ เพราะว่ากินน้ำปลาเนาะค่ะ มันก็สิออกกลิ่นไข่เนาะค่ะก็สิออกเนาะ ล้างแหน่จักหน่อยค่ะพี่น้อง บัดทีนี้เฮาก็สิไปตากบนกำแพงเด้อพี่น้อง เลือกตากหม่องที่แดดส่องตลอดเวลาเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวใส่กะละมังก่อน ยกไปเทื่อเดียวเนาะจ้ะ เห็นบ่พี่น้อง ตากไว้บนกำแพงเพราะว่ากำแพงหม่องนี่สิถูกแดดเทิงยามเช้ายามแลงถูกแดดเบิดมื้อนะพี่น้อง เดี๋ยวเฮากะ มื้ออื่นเช้าเฮากะมาเขย่าเนาะค่ะ ตื่นเช้ามากะ มาเขย่าให้โตเชื้อเพิ่นเนาะค่ะทำงานได้ดีขึ้นเนาะค่ะเนาะเพราะว่าถ้าเฮาบ่เขย่าเนาะค่ะก็สิแดงอันแดงๆเพิ่นก็สิลงไปอยู่ข้างล่างเนาะค่ะพอเฮาเขย่า เชื้อเพิ่นก็สิทำงานเร็วขึ้นเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นสูตรที่แบบว่าเฮาเฮ็ดใส่อยู่ในครัวเรือนเองพี่น้อง เนาะค่ะ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องในเด้อค่ะ เดี๋ยวมีอีหยังดีๆก็สิมาบอกเล่าพี่น้องเนาะค่ะเนาะเฮ็ดไปนำกันเนาะค่ะพี่น้องแบ่งปัน อันความรู้เนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ